สวัสดีครับผมคือป๋าหลาดวันนี้เราอยู่กับเกม FourGods นะครับทุกคน เป็นเกมเก่าจะนำมา เปิดให้อยู่ในรูปแบบของบล็อกเชนและ เอ็น เอฟ ที นะครับ อยู่ในค่ายของ WEMIX นะ ช่วงนี้เขาก็ทำการเปิดให้ Pre-Register นะครับ ก็คือสมัครล่วงหน้าเพื่อรับของรางวัลนั่นเอง โดยการสมัครล่วงหน้าจะได้ทอง หนึ่ง ล้านนะครับ แล้วก็คัมภีร์สามเล่มนี้อย่างละสิบ แล้วก็ตั๋ว เพิ่มช่องเก็บของนะเนี่ย แล้วก็เราจะได้ Luck Token อีก สาม นะครับ ก็คือ ทำการสมัครเกมล่วงหน้าโดยเลือกได้ทั้ง Android หรือ iOS นะ เกมนี้ จะมีระบบแร่นะครับ ก็คือเป็น Red Gem จะนำไปใช้ในช็อป หรือนำไปสร้างอุปกรณ์นำไปซื้อในตลาด หรือว่าเอามาเปลี่ยน option นะครับ โดยเราจะเข้าไปขุดแร่ตัว Red Gem นี้ได้ จะต้องมี Depart Ticket นะ เพื่อที่เขาไปขุดแบบไม่มีจำกัดระยะเวลา ถ้าไม่มี ตัวเกมอาจจะให้เราขุดได้ในระยะเวลาหนึ่งนะครับ ทีนี้ตัวเกมนี้จะมีส่วนของ เอ็น เอฟ ที คือ ในส่วนของอุปกรณ์ถ้าเราอัพเลเวลจนเต็มแล้ว จะสามารถเปลี่ยนให้อยู่ในรูปแบบของ เอ็น เอฟ ที ได้นะทุกคนตรงนี้นะ ตัวเกมนี้ จะมีอาชีพทั้งหมดณปัจจุบันอยู่ สี่ อาชีพ ก็คือจะเป็นตัวแทนของเทพเจ้าทั้ง สี่ นั่นเอง โดยมาดูที่อาชีพแรกนะครับทุกคน อาชีพแรกคือมังกรฟ้า จะเป็นสายโจมตีระยะใกล้ อาวุธที่ใช้คือดาบก็คือนักดาบนั่นเองนะ อาชีพที่สอง เต่าดำ เต่าดำนี่จะเป็นสายแท้ง ก็คือจะมีค่า defense ที่สูงนะ มีเลือดเยอะ อาวุธที่ใช้เป็นโล่นะครับทุกคน อาชีพที่สาม หงส์แดง ก็คือจะเป็นอาชีพโจมตีระยะไกล จะใช้ธนูเป็นอาวุธนะทุกคน และอาชีพสุดท้าย พยัคฆ์ขาว พยัคฆ์ขาวจะเป็นสาย heal หรือสาย buff นะทุกคน เป็นสาย INT นั่นแหละ อาวุธที่ใช้จะเป็น gem นะ เป็นไอ้ลูกกลมๆตรงนี้ ซึ่งผมก็เลงไว้ว่าอาจจะเล่นอาชีพนี้นะทุกคน พยัคฆ์ขาวนะ ทีนี้มาดูเหรียญของเกม เหรียญของเกมจะเป็นเหรียญ Luck นะทุกคน โดยจะเหมือนกับตัวของเมียโฟเลยก็คือเอาแร่ Red Gem ที่ได้เนี่ยมาแลกเปลี่ยนเป็น Luck Token ตัว Luck Token เราก็นำไปขายในตลาดได้นะ โดยจะขายเป็น WEMIX แดง แล้วเราก็เอา WEMIX แดงไปขายเป็น WEMIX เขียวนะทุกคน ทีนี้ตอนนี้ก็มีกิจกรรมอยู่ก็คือทำการ follow Facebook นะจะได้ หนึ่ง ล้านทอง และก็เข้า Discord ก็จะได้อีก หนึ่ง ล้านทองนะทุกคน ตอนนี้ก็จะมี AirDrop นะทุกคนมีอยู่ สอง AirDrop ไปดูรายละเอียดกันเลย ใน AirDrop แรกนะทุกคนจะมีระยะเวลาเริ่มทำได้ตั้งแต่วันที่ ห้า เดือนเมษายนนี้นะ ไปจนถึงเกมเปิดนั่นเอง โดยให้ทำการ Copy ยู อาร์ แอล นี้นะทุกคนนำไปเผยแพร่บนสื่อโซเชียลของเราอาจจะเป็นเช่น Facebook หรือ Twitter เดี๋ยวผมจะทำบน Twitter นะ เสร็จแล้วให้เรานำ ยู อาร์ แอล ในส่วนของที่เรานำไปเผยแพร่มามากรอกลงตรงนี้นะทุกคนนี่จะมีส่วนให้กรอกตรงนี้ ซึ่งรายละเอียดที่กรอกก็จะมีอีเมลของคุณ มี WEMIX Wallet Address นะ ก็คือ address ของกระเป๋าของเรา แล้วก็ ยู อาร์ แอล ที่เราเผยแพร่นะทุกคนตรงนี้นะ โดยรางวัลที่ได้จะสุ่มทั้งหมด ห้าหมื่น คนนะครับ ก็คือจะได้ทั้งหมด สิบ ลักโทเค็นนั่นเอง ทีนี้ AirDrop ที่สอง จะทำคล้ายๆกันเลยก็คือเราก๊อป ยู อาร์ แอล นี่นะ โฟกัส โกลบอล ดอท คอม ไปเผยแพร่ เช่นเดิมอาจจะเป็น Facebook หรือ Twitter จากนั้นติด Hashtag นี้ด้วยนะทุกคน FourGods เอ็น เอฟ ที พี เอ็น อี เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นี่ ให้เราก๊อปตรงนี้ไปเลย ก๊อปไป จากนั้นก็เช่นเดิมนำ ยู อาร์ แอล ที่เราเผยแพร่มากรอกลงแบบฟอร์ม โดยแบบฟอร์มที่กรอกก็จะเหมือนเดิมนั่นแหละ ก็คือใส่อีเมล ใส่ WEMIX Wallet แล้วก็ ยู อาร์ แอล ที่เราเผยแพร่นะครับทุกคน สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ กับเกม FourGods นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจนะครับทุกคน ผมก็ว่าจะเล่นเกมนี้อยู่นะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ